ไปติดตามกันอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ทางด้านของสสวเองค่ะ ก็ได้มีการร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ มีการผลักดันกลุ่ม SME ภาคเหนือให้เป็นมืออาชีพ สร้างมูลค่าเศรษฐกิจให้ได้ไม่ต่ำกว่า 1,000 ล้านบาทค่ะ ผู้ประกอบการกลุ่ม SME ในพื้นที่ภาคเหนือ 17 จังหวัด สนใจเข้าร่วมโครงการยกระดับผู้ประกอบการวิสาหกิจรายย่อยในประกอบธุรกิจอย่างมืออาชีพ ในกิจกรรมปั้นดาว และโครงการส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจระดับเติบโต ซึ่งจัดขึ้นโดยสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือสสว ได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ เพื่อมุ่งเน้นการบูรณาการและการผลักดันการส่งเสริมให้ SME ในทุกสถานะและทุกขนาด มุ่งต่อยอดการพัฒนาให้ผู้ประกอบการสามารถยกระดับการประกอบธุรกิจได้อย่างมืออาชีพ คาดสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้ไม่ต่ำกว่า 1,100 ล้านบาทนะคะ รวมไปถึงผลักดันการเข้าถึงมาตรการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐที่มีมูลค่าสูงถึง 1.3 ล้านล้านบาทด้วยค่ะ
ทางด้านของนายวิรพงษ์มาลัยผู้อำนวยการสสวก็ได้เปิดเผยนะครับว่าทั้งสองโครงการมุ่งเป้าให้ผู้ประกอบการสามารถเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันให้สูงขึ้นให้เกิดการสร้างมาตรฐานและคุณภาพกระบวนการผลิตพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีความสร้างสรรค์รวมทั้งต่อยอดกระทั่งสามารถได้รับมาตรฐานสินค้าและบริการที่เป็นรูปธรรมเพื่อพัฒนาทักษะและนำไปปรับใช้ในธุรกิจสามารถทำให้ธุรกิจเติบโตและมีรายได้เพิ่มขึ้นซึ่งจะเป็นการสร้างการให้เกิดความเข้มแข็งและสามารถแข่งขันได้ในระดับสากลด้วยนะครับ
ค่ะก็กลุ่ม SME ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่ต้องมีการผลักดันนะคะแล้วก็สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้มหาศาลทีเดียวค่ะ
ใช่ครับผม